อ่าสวัสดีท่านผู้ชมกันตอนบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมขอเช็คเสียงก่อนนะครับเผื่อไม่ได้ยินนะครับเพื่อเพื่อเพื่อความชัดเจนของคลื่นนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมกันครับสำหรับตอนนี้นะฮะกับ รถที่ทำงานเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะฮะ กับ รถ Mazda CX แปด นะฮะ อืม ได้ยินไหมเอ่ย Mazda CX แปด โอเคได้ยินชัดเจนนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ขอพามาดูแล้วก็ไลฟ์สดให้ดูเลยเพราะว่าคันนี้นะฮะเสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆเลยเพราะว่าคันนี้เริ่มรับมาตั้งแต่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามของเมื่อวานนะครับแล้วก็ทำการเตรียมผิวทำการเคลือบแก้วรอบแรกและตอนนี้ทำการเคลือบแก้วรอบสองไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ารอบแรกเนี่ยอบเมื่อเช้าหลายๆคนก็จะเห็นว่าผมเคลือบอยู่เมื่อเช้านะครับแล้วรอบที่สองก็มาเคลือบเรียบร้อยแล้วเรากำลังจะพาอบกันข้างนอกที่ผมบอกว่าไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะหนาวไม่ว่าจะแดดออกยังไงเราสามารถควบคุมได้เกิดจากขั้นตอนนี้ฮะเกิดจากขั้นตอนการที่เราควบคุมนะครับในอุณหภูมิห้องอบข้างนอก ผมพาไปดูกันข้างในก่อนนะครับ สำหรับรถที่ เคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะออกมาสภาพอย่างนี้ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวขับบอกได้เลยและเราจะพาไปดูข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนนี้นี่พามาดูความขาวใสของรถ ที่ทำการเคลือบแก้วรอบที่สองให้เรียบร้อยแล้วคราวนี้เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกนะฮะภายนอกทั้งหมดล้อแม็กกระจกไฟหน้าไฟท้ายนะครับสวยงามนะครับตามท้องเรื่องเลยและสุดท้ายแล้วเนี่ย เบอร์สุดท้ายแล้วก็ต้องอบอินฟราเรดเช่นกันนะครับก่อนหน้านี้เราก็อบอินฟราเรดไปแล้วนะครับ ช่วงเบอร์แรกนะครับตอนนี้เป็นเบอร์ที่สองแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มอบอินฟราเรดกันณบัดนี้นะครับเดี๋ยวทีมงานเราจะขับออกไปข้างนอกนะครับซึ่ง ก็ มีแดดพอดี อากาศดีมากวันนี้อากาศเย็นๆหน่อยแล้วก็ตอนนี้กำลังมีแดดอยู่พอดีเราพาไปดูกันข้างหน้าพร้อมกันนะครับกับรถ CX8 นะครับตัว Mazda นะครับรุ่นใหญ่น่าจะรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับตอนนี้ของเขาที่มีขายในประเทศไทยนะนะฮะนอกนั้นก็จะเป็นรถกระบะซึ่งจะใหญ่กว่านี้อีกนะครับซึ่งตอนนี้ CX8 ตอนนี้นะครับสวยใส ได้ที่แล้วนะครับเรากำลังจะพาอบอินฟราเรดกันด้านนอกนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับคุณก็จะเห็นผลเหมือนกับผมนี่แหละนะครับโอเค พาไปดูเลย ตอนนี้อากาศดีมากนะเห็นไหมโอ้สวยจริงๆเมื่อเช้านี้ดูครึ้มๆอยู่นะฮะก็หลายๆที่ก็จะกลัวในเรื่องของฝนไม่ต้องกลัวครับที่นี่เราจะมีห้องอบอินฟราเรดที่ท่านเห็นอยู่ริมถนนเนี่ยนะครับห้องนี้นะครับออกแบบนะครับแล้วก็ใช้ตามมาตรฐานของประเทศเกาหลีเลยนะครับเป็นขับ M Family ที่ไหนที่เป็นขับ M Family จะต้องมีเครื่องอบอินฟราเรดลักษณะอย่างนี้นะครับอยู่ทุกที่นะครับอันนี้เป็นกฎข้อบังคับของเขานะครับกับน้ำยาเคลือบแก้ว mega shield จะต้องอบอินฟราเรดนะเพื่อประโยชน์สูงสุดแล้วก็ประสิทธิภาพสูงสุดของตัวน้ำยา อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราเอารถสีขาวมาตรวจงานกลางแจ้งมันจะมองไม่เห็นอะไรแต่เรื่องความใสนะบอกได้เลยว่าไม่มีหลุดลอดพ้นตา อาร์ พี เอ็ม ไปได้แน่นอนนะฮะกับมาตรฐานยังคงเหมือนเดิมถึงแม้ว่าเวลาจะเท่าจะดูน้อยนะที่จริงกับปกติเราทำงานประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า สำหรับเงื่อนไขของคันนี้ลูกค้าจะต้องรับรถภายในสี่โมงเย็นซึ่งปกติเราก็สามารถส่งได้ทันนะฮะแต่ว่าถ้าคันไหนมีเวลาให้มากหน่อยผมก็จะเก็บรูปดูงานตรวจงานได้เยอะหน่อยพี่เอพี่เอตรงโครเมียมนี้หน่อยนึงผมเห็นข้างในแล้วนี่มันจะมีเงามันจะมีเงาอยู่เห็นปะอ่าน่ะเช็ดออกให้หมดเลยเห็นเนี่ยพวกนี้เนี่ย เอออ่าเงาแวบนี่สังเกตนะครับเอกลักษณ์ของ CX8 เลยเวลาเรามองเห็นอยู่บนท้องถนนเนี่ย ก็ไอ้เส้นนี้แหละที่จะบ่งบอกถึงว่าเนี่ยคือ CX8 ไม่ ซี เอ็กซ์ ห้า ครับนะครับ สวยงามมากๆครับรถใหญ่มากนะครับแล้วก็ขับดีขับดีจริงๆเพราะว่าคันนี้ผมไปขับเองไปขับมารับมาเองเลย ก็ขับดีจริงๆบอกเลยว่า เป็นรถที่น่าถ้าออกต่างจังหวัด คงสบายจริงๆอ่ะมาดูใกล้ๆเนี่ยคืออารมณ์คล้ายกับ Lexus ตัว อาร์ เอ็กซ์ นะครับมันจะมีตัว อาร์ เอ็กซ์ กับตัว เอ็น เอ็กซ์ ตัว เอ็น เอ็กซ์ นี่ก็คือขนาดประมาณเท่ากับตัว CX-5 แต่ตัว อาร์ เอ็กซ์ นี่ก็คือขนาดเท่ากับตัวเนี่ยตัว CX-8 เนี่ยเป๊ะๆเลยใหญ่มากนะครับใช้คำว่าใหญ่เลยนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับ ห้าที่นั่งนะเห็นว่าห้าที่นั่งรู้สึกว่าจะไม่มีเบาะหลังนะผมไม่ไม่แน่ใจนะดูดิมีเบาะหลังเอาวะ นี่ก็ไม่ไม่ไม่สันทัดโอ้โทษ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  เฮ้ยแปดเจ็ดที่นั่งเจ็ดที่นั่งมีมีเบาะข้างหลังได้ด้วยนะครับอ่า เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะคันนี้โอเคเข้าได้เลยฮะ รถรุ่นนี้เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้นะ ใหญ่สะใจ รถครอบครัวจริงๆอีกนิดนึงก็รถตู้แล้ว นะครับเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับแล้วก็เหมือนเดิมฮะหลังจากที่เราตรวจงานเมื่อสักครู่นี้ทุกคนจะเห็นนะว่าตรวจงานกันยังไง ที่ท่านเห็นนะไม่ว่าจะเป็นตรงซุ้มล้อที่เป็นสีดำด้านพวกนี้เราก็สามารถเคลือบได้ด้วยนะครับเคลือบเพื่อให้ตัวสีดำด้านเนี่ยยังคงทำความสะอาดง่ายแล้วก็ยังคงดำไปจน สามถึงห้า ปีเลยทีเดียวนี่ผมกล้าพูดเพราะผมใช้มาแล้วห้าปีนะครับไม่มีทางที่มันจะซีดแบบนี้นอกจากลูกค้าจะไปตากแดดตลอดแต่ข้อดีของการเคลือบแก้วส่วนใหญ่อุปนิสัยของลูกค้าที่นำรถมาเคลือบแก้วเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะไม่ค่อยจอดรถตากแดดครับเป็นการจอดรถที่ ดีเลยทีเดียว ใช้ได้แล้วละอันนี้ตรงเลย ใช้ได้เลยตรงเลยโอเค โอเคตรงเลยฮะแล้วก็เปิดอินฟราเรดนะเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขอเปิดอินฟราเรดกันตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องสงสัยเลยนะครับเครื่องอินฟราเรดนะครับก็เราก็ตั้งอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะต่อครั้งนะครับก็ลูกค้าก็ ไว้วางใจได้ เรื่องของเอ่อความ ปลอดภัยนะฮะเพราะว่าระยะของอินฟราเรดที่เราตั้งไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบที่เกาหลีจะจะชิดกว่านี้จะชิดกว่านี้เพราะว่าอากาศเขาหนาวแต่บ้านเราเนี่ยเมตรห้าสิบกำลังดีนะครับอุณหภูมิจะอยู่ที่ตัวผิวที่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าองศาไม่เกินนี้นะครับเห็นปะทุกที่ไปประมาณเมตรห้าสิบเพราะบล็อกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเมตรยี่ประมาณเมตรยี่เมตรห้าสิบคันนี้กว้างเว้ย CX8 คันนี้ค่อนข้างกว้างพอดีพอดีกันเห็นปะ ไม่ค่อย พอพอดีกันเลยเท่าเท่ากันเลย โอเคนะ กับการรายงานนะครับ สดนะครับสดจริงๆนะครับทำทุกวันขอบคุณท่านลูกค้ามากๆ ตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ย โอเค โอเล ได้ยินอยู่นะครับ โอเคได้ยินอยู่นะครับโอเคตอนนี้นะครับสำหรับคันนี้ Mazda CX แปด นะครับก็จะมีกำหนดส่งอยู่ที่เวลาประมาณ สามถึงสี่ โมงครับก็ขออบอินฟราเรดอันนี้ให้เต็มประสิทธิภาพก่อนแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็จะมาจับภาพแล้วก็ส่งงานวิดีโออีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากครับแล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยนะครับ Mazda CX แปด นะครับเดินทางมาจากนครพนม แต่บ้านได้อยู่แถวนี้นะครับแต่ว่าลูกค้าเดินทางจากนครพนม นะครับโอเคครับขอบคุณมากจริงวันนี้มิกกี้เดี๋ยวสวยลาไปก่อนสวัสดีครับ